หลวงปู่โต๊ะหรือพระราชสังวราภิมณฑ์ ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของท่าน อยู่ที่บ้านในคลองบางน้อย ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม บิดาของท่านคือนายลอย มารดานางทัพรัตนคร ชื่อเดิมของท่านชื่อโต๊ะรัตนคร ท่านเกิดเมื่อวันอังคารขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ปีกุล ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 27 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2430 ท่านมีน้องชายอีกหนึ่งคน ชื่อนายเฉย ตามตำนานกล่าวไว้ว่า พอท่านอายุได้ 17 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดประดู่ฉิมพลี และเข้าเรียนในโรงเรียนวัดประดู่ฉิมพลีแห่งนี้ ส่วนบิดามารดาของท่านนั้น ถึงแก่กรรมหมด ญาติผู้ใหญ่ของหลวงปู่ได้นำหลวงปู่มาฝากไว้ กับพระอธิการสุข ซึ่งในขณะนั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลี หลังจากหลวงปู่บรรพชาเพียงคืนเดียว ท่านพระอธิการสุขก็ได้มรณภาพลงในเวลาตี 4ของวันรุ่งขึ้น เมื่อพระอธิการสุขมรณภาพลงแล้ว นายคล้ายผู้เป็นพี่ชายของท่านพระอธิการสุข ซึ่งเป็นชาวสวนมีภูมิลำเนาอยู่ละแวกวัดประดู่ฉิมพลี ได้เข้ารับภาระ เป็นผู้อุปการะหลวงปู่ตลอดมา ในขณะที่ท่านเป็นสามเณรนั้น หลวงปู่ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ตามหลักของพระพุทธศาสนา พร้อมกันนั้น ท่านได้ฝึกปฏิบัติสมาธิ สมถกรรมฐานกับพระอาจารย์พรหม ที่วัดประดู่ฉิมพลีแห่งนี้ และยังได้ไปฝึกวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบืออีกด้วย และเมื่อท่านอายุครบ 20 ปี ท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดประดู่นั่นเอง เมื่อตอนที่หลวงปู่อุปสมบทแล้วใหม่ๆ ได้มีโรคระบาดเกิดขึ้นคือ ไข้ทรพิษ หลวงปู่ท่านก็เป็นโรคนี้เหมือนกัน และเป็นชนิดรุนแรงด้วย เหมือนกันถึงขนาดเวลานอน ต้องเอาใบตองมารองนอน เรียกว่าแทบเอาชีวิตไม่รอด ในด้านการศึกษานั้น หลวงปู่ได้เล่าเรียนปฏิบัติ ทางคันถธุระ และวิปัสสนา ด้วยความอุตสาหะ จนสอบได้นักธรรมตรี เมื่อปีพุทธศักราช 2455 จากนั้น ท่านก็ได้เริ่มฝึกกรรมฐานอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลีนั่นเอง และได้ธุดงค์ไปทางภาคเหนือเพื่อนมัสการพระพุทธบาทถึง4 รอบ และพระบรมสารีริกธาตุทั้งภาคเหนืออีกหลายสิบครั้ง ได้จำพรรษาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้พบกับ พระอาจารย์ทางภาคเหนืออีกหลายท่าน พร้อมทั้งศึกษาวิปัสสนากรรมฐานต่อกับพระอาจารย์ด้วยกันหลายท่าน และท่านยังออกธุดงค์ไปทางภาคใต้ และได้จำพรรษาที่จังหวัดปัตตานีและที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อแสวงหาความรู้และฝึกฝนสมาธิ
หลวงปู่ท่านมีศรัทธาเลื่อมใสแก่พระศาสนาเมื่อบวชแล้วเป็นสามเณร ตั้งแต่อายุ 17 ปีก็ได้เรียนวิปัสสนา โดยมีครูบาอาจารย์วัดประดู่ฉิมพลี แล้วก็ต่อมาท่านก็ได้ศึกษาเรียนแก่เกจิอาจารย์มากหลายสายด้วยกัน แต่มาในสายสุดท้ายนั้นท่านไปเรียนกับวัด ราชสิทธิ์เรียกว่าวัดพลับในปัจจุบัน มี เจ้าคุณสังวรานุวงศ์ชุ่ม ซึ่งเป็นพระสืบต่อจากสังฆราชสุข หลวงปู่ก็มาศึกษาเรียนกับท่าน แล้วก็นับแต่นั้นมาท่านก็ไม่ได้ศึกษาที่ไหนอีกเลย โดยยึดแนวทางพุทโธภาวนาพุทโธมาเป็นแกนกลางของการวิปัสสนา ซึ่งผู้เห็นแล้วจะเห็นว่าท่านหลวงปู่นี้ปฏิบัติอย่างแท้จริง เช้าขึ้นมาตีสี่ท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติด้วยการนั่งสมาธิ เย็นตั้งแต่เวลา5 โมงเย็น ถึง3 ทุ่ม ท่านก็ได้นั่งวิปัสสนาจนกระทั่งท่านสิ้นชีวิตอายุขัยไป ส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านได้มองเห็นแล้วว่าการจะหลุดพ้นได้ จะหมดโลภหมดโกรธหมดหลงได้ก็ต้องเจริญวิปัสสนา เพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่านจึง ได้เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ เป็นผู้มีฤทธิ์มีบุญญาฤทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ และคนมาศรัทธาเลื่อมใสท่านกราบไหว้ท่านแล้ว ผู้นั้นจะได้บุญได้กุศลกลับตัวกลับไปกับจิตใจ จะประกอบธุรกิจอะไรก็จะเบิกบาน ทำธุรกิจอะไรก็ได้สมประสงค์ทุกประการนี่เรียกว่าแนวทางปฏิบัติของท่าน และการปฏิบัติของท่านทำโดยเคร่งครัด คือทำทุกวันน่ะตั้งแต่เช้าถึงเย็นมีเวลาว่างที่จะทำตลอดเวลา เว้นไว้แต่มีภาระอื่น หรือว่าป่วยไข้แต่จริงๆแล้วท่านบอกว่านอน ยืนเดินนั่งนอนทำทุกอิริยาบถ แต่บางครั้งเราไม่เห็นบางเห็นก็เฉพาะอิริยาบถที่ท่านนั่ง แต่จริงๆแล้วหลวงปู่ท่านปฏิบัติทุกอิริยาบถเลย ยืนเดินนั่งนอนท่านภาวนาตลอดเวลา เพราะนั้นบุญกุศลจะเกิดขึ้นกับท่านมาก จนกระทั่งปัจจุบันนี้ พระเจ้าอยู่หัวหรือพระนางเจ้าเลื่อมใสนั้นก็ด้วยการปฏิปทาของหลวงปู่ด้วยการปฏิบัติมาก ด้วยการเคร่งครัดมาก คือท่านยอมตายในการปฏิบัติ ใครก็ตามเมื่อปฏิบัติตามเช่นหลวงปู่แล้วผู้นั้นจะได้บุญกุศลอย่างแท้จริง เพราะบุญกุศลนั้นจะเกิดได้จะจริงๆได้ จะเห็นได้จะรู้ได้ก็แต่เมื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ให้เกิดสมาธิสมาธินั้นคือดวงกุศลดวงบุญดวงกุศลอย่างมหาศาล เราทำบุญภายนอกเช่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานั้น เป็นบุญที่เราพูดกัน แต่จริงๆแล้วหลวงปู่ท่านเห็นตัวบุญตัวกุศลอย่างแท้จริง แล้วก็ได้แนะแนวให้อุบาสกอุบาสิกา
นอกเหนือจากการศึกษา และการฝึกฝนจิตสมาธิวิปัสสนากรรมฐานแล้ว เมื่อท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลี ท่านยังสร้างสิ่งต่างๆอีกมากมายอีกสักครู่เรามาร่วมกันเปิดบันทึกตำนานหลวงปู่โต๊ะต่อ พักสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับนอกเหนือจากการศึกษาระดับสูงและการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดแล้ว หลังจากที่เจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีได้มรณภาพลง ท่านจึงได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่ออายุเพียง 26 พรรษา และมีตำแหน่งเป็นพระใบฎีกา ท่านได้รับภาระในการบริหารงานและการปกครองวัดประดู่ฉิมพลี ในเรื่องการบริหารและปกครองวัดนั้น หลวงปู่เป็นผู้รักความสะอาดสวยงามมีระเบียบ ท่านจึงตั้งต้นพัฒนาวัดมาตั้งแต่ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาส ท่านถือเป็นภาระที่จะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์และก่อสร้างถาวรวัตถุในบวรพระพุทธศาสนา โดยท่านได้รื้อกุฏิเก่าที่ผุพังออกและจัดวางรูปผังใหม่สร้างกุฏิให้เป็นแถวเป็นแนวขึ้น แล้วยังจัดตั้งโรงเรียนประถมขึ้นชื่อโรงเรียนวิริยะบำรุง ต่อมาโอนเป็นของเทศบาลและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดประดู่ฉิมพลี จัดตั้งโรงเรียนสอนปริยัติธรรมขึ้นสอนภิกษุสามเณร ชื่อโรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมในปีพุทธศักราช 2498
ที่สมัยหลวงปู่โต๊ะท่านอยู่นั้นเคยเล่าให้ฟังว่า โรงเรียนปริยัติธรรมที่ท่านสร้างขึ้นมานั้นเป็นอาคาร2ชั้น ด้านตะวันออกของวัด ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งแรก บาลีแห่งแรกฝั่งธน ซึ่งท่านสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2472 แล้วก็มาเสร็จเอาปี 2473 แล้วก็เปิดสอนเป็นโรงเรียนปริยัติธรรมแห่งแรกมาโดยมี พระสงฆ์เป็นมหาปริญญาจากวัดมหาธาตุ ท่าพระจันทร์เป็นครูบาอาจารย์มาสอน
ครับ ผมขอเรียนถามว่าในการสร้างโรงเรียนสำหรับเด็กนะครับ เป็นเด็กตั้งแต่ชั้นไหนถึงชั้นไหนครับ
เด็กนี้สมปู่เคยสร้างไว้ตั้งแต่สมัยเป็น พระเจ้าวาดรุ่นแรกๆ เปิดเป็นโรงเรียนเด็กก็ปลูกฉิมพลี แล้วก็ต่อมาก็ได้มอบให้เป็นโรงเรียนของเทศบาลและทั้งปัจจุบันนี้ก็ยังเรียนโรงเรียนนี้อยู่ แต่ว่าอาคารเดิมนั้นหมดไปแล้ว มีแต่ชื่อที่ว่าโรงเรียนประดู่ฉิมพลีเท่านั้นเอง ซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดแรกๆประมาณอายุของท่านประมาณ25 ปี สร้างเรียนเด็กก่อนแล้วก็ต่อมาจึงสร้างโรงเรียนพระ
ในปีพุทธศักราช 2513 ท่านได้บูรณะบริเวณวัดพร้อมทั้งสร้างเขื่อนคอนกรีตคลองบางหลวงตลอดเขตของวัดสร้างศาลาสังวรวิมลเถระเพื่อให้การศึกษาแก่พระภิกษุ ครั้งหลังเมื่อพุทธศักราช 2519 ท่านได้เริ่มบูรณะวัดประดู่อีก โดยทำการซ่อมแซมพระอุโบสถมณฑปกำแพงโบสถ์
เมื่อหลวงปู่มาอยู่วัดนี้นะครับท่านเคยปฏิสังขรณ์โบสถ์หรือว่าวิหาร หรือว่า หรือเสนาสนะต่างๆเยอะไหมครับ
สมัยที่ปู่ท่านอยู่มีชีวิตตั้งแต่เป็นเจ้าวาดมาท่านสร้างเสนาสนะไว้ เกือบทั้งหมดบริเวณวัดเว้นไว้แต่พุทธาวาส ว่า บางส่วนสร้างไว้ก็อย่างศาลาการประเรียนที่สร้างไว้หอสมุนสมัยท่านสร้างไว้ หมดไปตามสภาพก็เหลือแต่อาคารเสนาสนะซึ่งพระสงฆ์อาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น
ภายในกำแพงโบสถ์นั้น เดิมมีทางเดินเฉพาะเข้าอุโบสถ นอกนั้นหญ้าขึ้นรกรุงรังท่านจึงให้เทคอนกรีตพร้อมกับนำหินมาปูในบริเวณรอบๆโบสถ์แบบวัดเชตุพนให้เกิดความแน่นหนานอกเหนือจากอุโบสถแล้ว ตามตำนานกล่าวไว้ว่าท่านยังสร้างพระประธานที่อยู่ในโบสถ์องค์เดิมแต่ปัจจุบันนี้เป็นคนละองค์กัน
พระประธานในโบสถ์ปัจจุบันนี้นะครับ สร้างเดิม เป็นไม่ใช่พระองค์นี้ใช่ไหมครับหรือว่าความเป็นมายังไงผมขอกราบเรียนให้ท่านช่วยเล่าให้พวกกับผมได้ทราบด้วยครับ
คือพระประธานในพระอุโบสถวัดประดู่ฉิมพลีนั้นเดิมทีเดียว เอาเล่างี้แล้วกันวัดประดู่ฉิมพลีนี่สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2365 ตามที่ทราบมาก็สร้างอยู่10 ปี 10 ปีเสร็จแล้วก็สมเด็จ สร้างวัดนี้ก็ได้ไปเอาพระประธานมาองค์หนึ่ง เป็นพระชินสีทางสุโขทัย แล้วก็ต่อมาก็สมัยร.4ทรงผนวดท่านมาเคยมาประทับในอุโบสถวัดประดู่ฉิมพลี ก็จะมองเห็นพระประธานนี้สวยเป็นพระที่สมส่วน สมบูรณ์ที่สุดองค์หนึ่งเห็นมา ต่อมาท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็เอาพระองค์พระศรีชินสีนะ องค์ที่ท่านเห็นนั้นไปวัดวร แล้วก็มาต่อมามีพระดำรัสให้เจ้าของวัดคือตระกูลบุญนาคเนี่ยไปหาพระประธานมาองค์หนึ่ง สมเด็จเจ้าพระยาพิชัยญาติท่านบุญนาคนี่ก็ได้ไปค้น ตามรอบ คลองบางกอกน้อยคลองบางกอกใหญ่ ก็ไปทราบเลยเห็นพระประธานองค์หนึ่งที่วัด วางไว้ช้างจังหวัดนนทบุรี เป็นพระประธานที่สวยงามแล้วก็ได้นำมาจากสุโขทัยวัดตะกวน สมเด็จเจ้าพระยาพิชัยญาติก็ได้มีศรัทธาเลื่อมใสก็ได้อัญเชิญจากวัดบางช้างมาประดิษฐานอยู่วัดประดู่ฉิมพลี ซึ่งในลักษณะเป็นพระที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยยุคต้น เป็นพระพักมีพระพักตร์ที่สวยงามมาก แล้วก็มีพระวรกายอวบสมส่วนทุกประการ เป็นพระที่สวยงามที่สุดในฝั่งธนก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเรามองเห็นพระประธานนี้แล้วจะเกิดศรัทธาเลื่อมใสแก่ตัวเราเองและจะเกิดบุญเกิดกุศลแก่เราเองเราอย่างมากทีเดียว
นอกเหนือจากสิ่งต่างๆที่ท่านบูรณะและสร้างให้กับวัดประดู่แล้ว ท่านยังได้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทวัตถุมงคล ที่เป็นที่สนใจแก่บรรดาสาธุชนอีกเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งท่านก็ยังได้อาพาธในช่วงหลังที่ท่านได้สร้าง อีกสักครู่หลังโฆษณาขอเชิญทุกท่านมาร่วมเปิดตำนานของหลวงปู่โต๊ะอีกสักครู่เดียวครับ เมื่อเอ่ยถึงหลวงปู่โต๊ะ หลายท่านก็นึกถึงวัดประดู่ และสิ่งต่างๆที่ท่านได้สร้างและบูรณะไว้เมื่อครั้งท่านมีชีวิตอยู่ แต่สิ่งที่สาธุชนจะต้องนึกถึงอย่างแน่นอนนั่นก็คือวัตถุมงคลที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้สร้างไว้ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ก่อนที่จะมรณภาพนั้น ท่านได้สั่งสอนศิษย์และให้การช่วยเหลือแก่ทุกผู้ทุกนามไม่เว้นชาติวรรณะไม่มีกำหนดเวลาที่หลวงปู่ได้อุทิศตนของท่านเอง เป็นผู้รับช่วยผู้มีทุกข์ตลอดเวลา และยังต้องเดินทางตามกิจนิมนต์ไปในที่ต่างๆทั้งใกล้และไกลมิได้หยุดหย่อน ด้วยเหตุนี้ท่านจึงอาพาธบ่อยครั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้ทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยในหลวงปู่ตลอดมาหลวงปู่ทรงอาพาธครั้งใด ล้นเกล้าล้นกระหม่อมจะทรงพระราชทานแพทย์ส่วนพระองค์มาให้การรักษาที่วัดเป็นประจำ และทรงเสด็จเยี่ยมเป็นการส่วนพระองค์เสมอๆ ในวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2524 แรม 14 ค่ำเดือน 3 หลวงปู่ท่านก็ได้ละสังขารไปอย่างสงบท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่พระราชวังคอยให้ความสะดวกถามว่าจะฉีดยาให้ศพหลวงปู่ไหม ศิษย์ทั้งหลายตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ฉีด เพราะศิษย์ทั้งหลายเชื่อในตำนานที่ว่าตามประวัติของศาสนา วันแรม 14 ค่ำเดือน 3 นั้น เป็นวันที่พระอรหันต์นิพพาน มีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ท่านก็ได้ศึกษาพระศาสนาเข้าถึงพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเห็นได้ว่าพระอรหันต์ทุกองค์นิพพานในวันพระ 14 และ 15 ค่ำซึ่งถือว่าเป็นวันของผู้สำเร็จ ซึ่งหลวงปู่โต๊ะท่านก็ได้มรณภาพในวันแรม 14 ค่ำเดือน 3 ข่าวการมรณภาพของหลวงปู่ได้ทรงทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้ทรงทราบและรีบเสด็จมายังกุฏิหลวงปู่โต๊ะทันที และทรงรับพระราชภาระในเรื่องศพของหลวงปู่ รับสนองพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำศพของหลวงปู่ไปตั้งบำเพ็ญกุศลณศาลา100 ปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามและทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกศโถทองพร้อมฉัตรเบญจราชอิสริยศ ตั้งเป็นเกียรติแก่หลวงปู่
หลวงปู่ ได้มรณภาพวันที่ 5 มีนา 2524 วันที่ 5 มีนาซึ่งเป็น โรคชราซึ่งท่านก็อายุมากขณะนั้นอายุ94 ปีเต็ม เกรียนทำบุญอายุ 95 แต่บังเอิญท่านมาเสียก่อนวันที่ 5 มีนา 2524 แล้วก็ความทราบถึงพระเจ้าอยู่หัวก็ได้นำศพไปวัดเบญเมื่อวันที่ 6 มีนา ในวันรุ่งขึ้นได้ตั้งศพอยู่วัดเบญซึ่งพระเจ้าอยู่หัวทรงศรัทธาเลื่อมใสหลวงปู่มาก จนกระทั่งเอาศพไปตั้งวัดเบญเป็นเวลาถึง 10 เดือน 13 วัน ซึ่งเป็นศพที่ตั้งอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดกาล จนกระทั่งงานพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2524 เมื่อเสร็จพิธีการแล้วพระองค์ก็ได้นำอัฐิและอังคารขึ้นมาวัดประดู่ฉิมพลีตามเดิม ให้ศิษยานุศิษย์ได้มีศรัทธาสักการะ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ อัฐบริขารหลวงปู่นี้ยังทางวัดยังเก็บรักษาอยู่บนศาลาซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่ คือหลังจากท่านมรณภาพไปแล้วเมื่อปี 2525 ทางวัดก็ได้มีการสร้างศาลาขึ้นมาหนึ่งหลังปัจจุบันนี้ก็ได้ประดิษฐานรูปเหมือน หลวงปู่ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวทรงเททองเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2524 แล้วก็ประดิษฐานรูปขี้ผึ้งซึ่งปั้นขึ้นในเมืองไทยเป็นองค์แรก ก็ได้ตั้งอยู่และก็บริเวณนั้นได้เก็บอัฐบริขารมีบาตรมีจีวร เครื่องใช้ในปัจจุบันของท่านได้เก็บไว้ รักษาไว้บนศาลา ซึ่งผู้ที่ผ่านไปมาจะมองเห็นว่า
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่โต๊ะไปแล้วนั้น ทางวัดประดู่ฉิมพลีก็ได้เก็บเครื่องใช้สิ่งของของหลวงปู่โต๊ะรวมทั้งกุฏิของท่านให้อยู่ในสภาพเดิมอย่างดีเพื่อเป็นอนุสรณ์สำหรับหลวงปู่ รวมทั้งวัตถุมงคลต่างๆที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้สร้างขึ้นในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นที่หวงแหนของสาธุชนที่เลื่อมใสท่าน หลวงปู่ท่านได้เริ่มสร้างวัตถุมงคล เมื่อปีพุทธศักราช 2455 พระที่ท่านสร้างเท่าที่ค้นคว้ามาได้ ว่าเกิดความยอดนิยมแก่สาธุชนมีรุ่นต่างๆเช่น พระกิ่งใหญ่นวโลหะสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2520 พระกลิ่งรุ่นสายฟ้า พระปิดตามหาลาภจัมโบ้ พระปิดตารุ่นปลดหนี้ ท่านผู้ชม